โรงเรียนบ้านเรียม ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลห้วยเหนือ อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ บนพื้นที่ สี่ ไร่ ยี่สิบสอง ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สาม มีครูจำนวน หก คน มีนางอาริรัตน์ พันแก่น เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ด้านโอกาสทางการศึกษาและการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านเรียม มีแผนงาน โครงการ กิจกรรม สนับสนุนการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่นักเรียน ในเขตพื้นที่บริการที่ชัดเจน โดยส่งเสริมเด็กปฐมวัยให้ได้รับการศึกษา และเร่งรัดการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน การศึกษาภาคบังคับ การเพิ่มโอกาสให้เด็กพิการ เด็กด้อยโอกาส เด็กพิเศษเรียนร่วม ส่งเสริมนักเรียนให้ศึกษาต่อระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ส่งเสริมสนับสนุนใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้นักเรียนทุกคนเรียนจบการศึกษาภาคบังคับ จัดกิจกรรมสร้างรายได้ระหว่างเรียน สนองนโยบายหนึ่งอาชีพหนึ่งโรงเรียน จัดตั้งกองทุนสนับสนุนการศึกษา กองทุนแม่ไข่ กองทุนพนากรและกองทุนทัพแสงรัตนชัย จัดให้มีสวัสดิการและการบริการนักเรียน จัดทำโครงการ การจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมขององค์กรในชุมชน เพื่อสร้างความรู้ ความรัก และทักษะเพศศึกษาที่ถูกต้อง สร้างเยาวชนไทยให้สมบูรณ์ จัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพการศึกษา สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ โครงการพัฒนางานแนะแนว โครงการพัฒนางานดูแลระบบช่วยเหลือนักเรียน โครงการประกันคุณภาพภายใน โครงการจัดทำรั้วเหล็กดัด โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และพัฒนาสภาพแวดล้อม โครงการปรับปรุงซ่อมแซมหลังคาเรียน โครงการระดมทุนเพื่อจัดการศึกษา และโครงการส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การมีส่วนร่วมของชุมชน หนึ่ง พัฒนาคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้เข้มแข็ง มีศักยภาพในการปฏิบัติงาน สอง สร้างและพัฒนาเครือข่ายผู้ปกครองให้เข้มแข็ง สาม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของบุคคล ครอบครัว ชุมชน องค์การบริหารส่วนตำบล เอกชน และสถาบันสังคมอื่นๆ เพื่อสนับสนุนการจัดการศึกษา สี่ จัดระบบและกลไกในการระดมทรัพยากรที่เหมาะสม โปร่งใส มีแผนการนำทรัพยากรไปใช้อย่างชัดเจน สนับสนุนทุนทรัพย์ในการก่อสร้างอาคารเรียน ส้วมอนุบาล ถนนคอนกรีต โรงเรือนเพาะชำ รั้วเหล็กดัดประตู ศาลาเล็กสามหลัง สนามเด็กเล่น และทุนการศึกษาเป็นประจำทุกปี นวัตกรรม การพัฒนาเด็กที่มีปัญหาด้านการเรียนรู้ เพื่อใช้พัฒนาผู้เรียนที่มีปัญหาทางการเรียนรู้ ผลสำเร็จ นักเรียนในเขตบริการเข้าเรียนครบร้อยละร้อย และร้อยละการจบการศึกษาในโรงเรียนย้อนหลัง ห้า ปี คิดเป็นร้อยละร้อย ด้านคุณภาพทางการศึกษา การบริหารจัดการ และหลักสูตรท้องถิ่น สอดคล้องกับสภาพปัญหาความต้องการในชุมชน จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เช่น เอง การสอนแบบร่วมมือ การปฏิบัติกิจกรรมโครงงาน จัดรูปแบบการจัดการเรียนรู้หลากหลายรูปแบบ ประกอบด้วย รูปแบบคละชั้น รวมชั้น เหมาชั้น การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม และการเรียนรู้จากวิทยากรภูมิปัญญาท้องถิ่น จัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่น สะอาด สวยงาม มีอาคารเรียนที่มั่นคงแข็งแรง ปลอดภัย ห้องเรียน ห้องสมุด มีพื้นที่เป็นสีเขียว สนามเด็กเล่น ศาลาอ่านหนังสือ และสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ในสภาพการใช้งานได้ดี มีการจัดและใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกของห้องเรียน จัดทำโครงการส่งเสริมทักษะกระบวนการคิด โครงการรักการอ่าน โครงการภาษาไทยและภาษาอังกฤษวันละคำ โครงการขับเคลื่อนจุดเน้นการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการสอนซ่อมเสริม โครงการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนโดยการเล่านิทานคุณธรรม โครงการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน โครงการส่งเสริมการพัฒนาแหล่งเรียนรู้และใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้านคุณภาพทางการศึกษา การมีส่วนร่วมของชุมชน โรงเรียนบ้านเรียม นำหลักการมีส่วนร่วมของชุมชน มาประยุกต์ใช้ในการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมาย แผนการปฏิบัติงานของสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา มีการประชุมร่วมกับสถานศึกษา เพื่อให้เห็นข้อเสนอแนะในสถานศึกษา และนำไปพัฒนาหลักสูตรของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนชนท้องถิ่น มีการส่งเสริม ติดตาม กำกับให้สถานศึกษามีกิจกรรม การศึกษาที่เกี่ยวข้องกับจารีตประเพณี ศิลปวัฒนธรรมของท้องถิ่นและของชาติ เช่น กิจกรรมประเพณีไซนนตาเมืองขุขันธ์ การนวดแผนไทย เป็นต้น เปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการจัดสภาพบรรยากาศภายในสถานศึกษา จัดกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับผู้ปกครอง ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการผลิตและพัฒนาสื่อประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สนับสนุนภูมิปัญญาท้องถิ่นมาพัฒนาการเรียนรู้ของนักเรียน ได้รับความอนุเคราะห์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ จัดส่งนักศึกษาฝึกสอนในสาขาวิชาสังคมศึกษา และสาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะกรรมการสถานศึกษา มีการกำกับ ติดตาม การดำเนินงานให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษา มีการกำกับดูแลการบริหารงานบุคคลในสถานศึกษา กำกับดูแลการบริหารงานบุคคลให้เป็นไปตามระเบียบกฎเกณฑ์ที่กำหนดไว้ ร่วมกับกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองขุขันธ์ จัดทำแบบฝึกทักษะคณิตศาสตร์ ประถมศึกษาปีที่สาม และจัดทำแบบฝึกการเขียน ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม และจัดเข้าค่ายวิชาการ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ นวัตกรรม นวัตกรรมเรื่องการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนโดยการเล่านิทาน ผลสำเร็จด้วยความร่วมแรงร่วมใจของทุกฝ่ายอย่างขยันขันแข็ง ส่งผลให้นักเรียนประสบผลสำเร็จดังนี้ หนึ่ง ผลคะแนนเฉลี่ยของการประเมิน เอ็น ที ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร้อยละ สามสิบสี่จุดสี่ห้า โอเน็ต ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร้อยละ สิบสามจุดเจ็ดแปด สอง ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เด็กหญิงกนิกาบริสุทธิ์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศ การแข่งขันเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สาม ได้ระดับประเทศ สาม ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เด็กชายฉัตรมงคลศรีมงคล ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันเล่านิทานเดี่ยว ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก ระดับประเทศ ปีการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หนึ่ง เด็กหญิงกนิกาบริสุทธิ์ ได้รับเหรียญทองกิจกรรมการประกวดเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ สาม สอง เด็กหญิงอาริรัตน์ดิษฐ์ประสบ ได้รับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงปีที่ หก และ สาม เด็กชายฉัตรมงคลสีทอง ได้รับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันเล่านิทาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงปีที่ หก แม้ว่าโรงเรียนบ้านเรียมจะเป็นโรงเรียนที่มีขนาดเล็กก็ตาม ครูทุกคนมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ ส่งเสริมและจัดกิจกรรมแทบทุกกิจกรรม เพื่อให้พัฒนาผู้เรียนที่หลากหลาย ทำงานแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์ บุคลากรมีขวัญและกำลังใจ พร้อมที่จะทำงานด้วยความเต็มใจ เต็มกำลังความสามารถอย่างไม่หยุดนิ่ง เป็นที่น่าภาคภูมิใจยิ่งกว่า โรงเรียนบ้านเรียมมีความก้าวหน้าในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาในระดับที่พึงพอใจ ซึ่งผลส่วนหนึ่งมาจากคณะกรรมการสถานศึกษา คณะที่ปรึกษาและผู้ปกครอง เป็นแรงจูงใจและกำลังใจให้กับผู้บริหาร ครู ตลอดจนผู้เกี่ยวข้องกับทุกฝ่ายให้ฟันฝ่าเร่งรัด พัฒนา และสร้างสรรค์คุณภาพการศึกษาให้มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้นสืบไป